มาปิดตาแล้วคำดู ปิดตาไม่เป็นไรปิดตาถือว่าแบบว่าไม่ขี้โกงเปิดแล้วก็คำดู น้องมุก ปิดตาแล้วคำดูจะเจออะไรบ้าง มีอะไร ปิดตาก่อนมีอะไรอีก ลิงมันเกี่ยวอะไรกับ100,000 sub ฮะเปิดตานะลูก
ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Mew Mook Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะแม่ก็มีแผนมาเซอร์ไพรส์พี่หมิวกับน้องมุกอีกแล้วค่ะซึ่งวันนี้นะคะแม่ก็ได้รับโล่100,000 subscribe แล้วค่ะแล้วก็ได้เตรียมกับพี่หมิวกับน้องมุกว่าทำเป็นเดี๋ยวจะถ่ายคลิปนะคะโล่100,000 sub แล้วก็จะมีคำใบ้อยู่ในกล่องของขวัญแต่แม่จะซ้อนแผนค่ะวันนี้แม่จะนำเอาของขวัญที่แม่ได้เตรียมให้พี่หมิวกับน้องมุกนะคะไว้แล้วแล้วจะเอาไปใส่ในกล่องนั้นแทนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าพี่หมิวน้องมุกนะคะเห็นของในกล่องนี้แล้วจะรู้สึกยังไงนะคะตามไปดูกันค่ะว่ามันจะเป็นอะไร ค่ะแล้วของที่แม่ได้เตรียมให้กับพี่หมิวน้องมุกนะคะนี่ค่ะก็คือทองนั่นเองนะคะแม่ก็ได้ซื้อทองไว้นะคะเป็นของขวัญค่ะหลังจากที่พี่หมิวน้องมุกนะคะทำ100,000 sub ได้สำเร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูอาการกันค่ะว่าทั้งสองสาวเมื่อเปิดมาเจอเจ้าสิ่งนี้แล้วสองสาวจะรู้สึกยังไงจะตื่นเต้นขนาดไหนแล้วก็จะเซอร์ไพรส์ขนาดไหนไปดูกันนะคะค่ะและนี่นะคะแม่ก็ได้นำเอาเจ้าถุงทองนะคะที่ได้เตรียมไว้นะคะใส่ไปใต้นี้แล้วนะแอบเอาเจ้าลิงน้อยใส่ไปด้วยนะคะตอนนี้นะเดี๋ยวเราปิดกล่องเลยและเดี๋ยวเรานำเอาไปให้สองสาวที่ห้องนั้นกันค่ะพี่เหมียวน้องมุก ตะกี้นี้แอบเห็นยืนหน้าห้อง
ก็หาของกิน
แอบฟังอะไรเปล่า ถ้าใครโกหกผู้ใหญ่จะบาปมาก
ก็ผมบอกหนูไม่ได้แอบ
เมื่อไหร่ไม่ได้ยินเลย
จริงอะ โอเคมาเร็วเดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายคลิปกันแล้ว คำปริศนาอยู่ในกล่องนี้ปอม มา นั่ง
ไม่หายคลิปอะไรอ่ะ
ถ่ายคลิปโล่แสนซับเดี๋ยวแม่จะเป็นคนแบบว่า วางแผนว่า100,000 sub จะอยู่ในกล่องนี้โอเคไหมเมื่อกี้นี้แน่ใจว่าไม่รู้
ไม่รู้
ที่ไปยืนอยู่หน้าห้องไม่รู้แน่ใจ
ไปเปิดตู้เย็นแล้วก็เอ๊ะนั่งอยู่ตรงนี้กันใช่ไหมแล้วเล่นสกุชชี่แล้วมันก็หลับไปใช่ไหมแล้วพี่ก็สะกิดบอกว่าน้องมุกไปหาอะไรกินกันเถอะ
โอเคนั้นเดี๋ยวแม่จะให้หนูตามหาโล่100,000 sub กันเพราะเราได้โล่แล้ว คำใบ้จะอยู่ในกล่องนี
รอเดี๋ยวแต่จำอยู่ในตู้เย็น
้ <laughs> รู้ได้ไงว่าอยู่ในตู้เย็นมันอยู่ในนี้คำใบ้โอเคพร้อมที่จะหากันยัง
น้องก็นึกว่าเรา
แต่กินกันอยู่อย่างเงี้ยแม่ไม่ให้หาแล้วแหละ
น้องมุก
เดี๋ยวแม่จะให้น้องมุกนะคะกับพี่หมิวนะเปิดกล่องนี้แล้วมันจะมีคำใบ้เพื่อที่จะไปถึงโล่100,000 sub นะมาเอาให้เพื่อนๆดูกัน
เหมือนได้ไหม
ก่อนที่เราจะเปิดดู มีผ้าปิดตาไหม
มีไหม
มีผ้าปิดตาไหม
ก็มีอี
ถ้างั้นก็ต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและแม่ ปิดตาทั้งสองคน
น้องมุกว่าหันหลัง
ปิดตาก่อนเพราะว่าข้างในมันก็จะมีสัตว์ประหลาดเยอะแยะมากมายอยู่ในกล่อง
โอ๊ยคุณแม่ ก็
จริง
รู้
จริง
ไม่น้องมุกเอาง่ายๆน้องมุกขอเอาไม้เขียวๆได้ปะ
ได้อ่ะ
เย้
ปิดตาปิดตาแล้วคำดูมาปิดตาแล้วคำดู
เรา
อ่ะปิดตาอ่ะไม่เป็นไรปิดตาถือว่าแบบว่าไม่ขี้โกงอ่ะเปิดแล้วก็คำดู
เปิดนะ
อ่ะน้องมุกอ่ะ ปิดตาแล้วคำดูจะเจออะไรบ้าง
อะไร
มีอะไร ปิดตาก่อนมีอะไรอีกอ่ะ
ลิง
ลิงมันเกี่ยวอะไรกับ100,000 ซับห้ามเปิดตานะลูก อ่ะมันมีอะไรอีกอ่ะพี่หมีลองล้วงดูมีอะไรอีกไหม
ของใครแม่ของใครอ่ะ
อ่ะพี่หมีลองล้วงดูก่อนว่ามีอะไรอีกไหม
ของใคร
อะไร
ทองค่ะ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวเปิดดูก่อน
น้องมุกก็ไม่รู้น้องมุกแอบฟังแม่ใช่ไหม
ไม่มันเป็นถุง
มันเหมือนถุง
ลืมตาได้ เป็นไร เป็นไร เป็นอะไร เป็นไรลูกไหนบอกความรู้สึกดิ ไหน แหมคนนี้ขี้งกทำนิ่ง ไหนเป็นไร ไหนเป็นไรลูก ทำไมไหนตั้งสติก่อนเร็วพี่หมิวแบบว่าพูดไม่ออก ไหนเป็นไงไหนบอกแม่ดีว่าหนูรู้สึกยังไง มันคืออะไรคะน้องหมิวน้องมุก
ทองค่ะ
ใช่ทองจริงหรือเปล่า
ปลอมไหมอ่ะ
ทองจริงหรือทองปลอม
อะไรมันอะไรเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
ทองจริง ทองจริงค่ะ
ทองจริงทองปลอมเนี่ย
จริง
เฮ้ยทำไมมันพันกันอ่ะ
เดี๋ยวค่ะนะลูกทำดีๆ
ถ้าคนแรกพูดอย่างนี้แสดงว่าทองจริง
แล้วดีใจไหมอะ
ดีใจ
ดีใจโอ้โหแล้วไม่
ไหนมีอะไรอยากจะพูด
มี
กับแม่บ้างกับพ่อบ้าง
ขอบคุณค่ะที่ให้หนูมา
ตั้งใจพูดปะเนี่ย
ใจ
นี่นะคะ
ดูแล้ว
เป็นไง
โอเค
มันได้จากเพราะอะไรรู้ไหมลูกเพราะอะไรรู้ไหมอาหันมามองแม่ อันนี้นะแม่ให้หนูทั้งสองคนเพราะว่า พี่หมิวกับน้องมุกนะตั้งใจทำงาน
ขอบคุณค่ะ
มันเป็น อะไรอ่ะมันเรียกว่าเป็นค่าเหนื่อยของหนูเป็นสิ่งที่หนูต้องได้กับการทำงานรู้ไหมลูกแล้วต่อไปแม่ก็ หวังว่าหนูทั้งสองคนต้องอะไรลูกตั้งใจอะไร
ทำงาน
ตั้งใจทำงานแต่หลักๆก็คือต้องเรียนด้วยตอนนี้น้องมุกก็ไม่ค่อยสบายน้องมุกก็
ใช่ค่ะ
ยังสู้ที่จะตั้งถ่ายคลิปด้วยใช่ไหม
ค่ะ
บางวันเราก็ถ่ายกันดึกมากเนาะ
ค่ะ
ไหนพี่หมิวพูดหน่อยเป็นไงลูก
ตาจะไหล
น้ำตาจะไหลนะก็คือเราก็ แม่ก็จะบอกว่าแม่ซื้อให้หนูทั้งสองคนแล้วต่อไปเราก็จะมีมากกว่านี้รู้ไหมลูกเราก็จะเก็บได้มากกว่านี้เราก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆเป็นไงอ่ะดีใจไหมอ่ะ
ดีใจ
ไหนโชว์ซิไหนหนูน้องโชว์ซินี่แม่แอบซื้อกับพ่อมาหลายวันแล้วนะตั้งแต่เราได้โล่100,000
นะ
ซับแม่ก็ซื้อไว้เลย
นี่ทำไมพี่หมิวไม่รู้อ่ะ
คือแบบเนียนมากอ่ะ
ชอบไหมสวยไหมลูก
สวย
แล้วต่อไปมันก็จะเส้นใหญ่กว่านี้เรื่อยๆ ถ้าหนูขยัน
เส้นเท่ากันไหม
เท่ากัน
อุ้ยนี่ร้านทองเลยเหรอ
ของน้องมุกทองปลอมของพี่หมิวทองจริง <laughs> ล้อเล่นของจริงนะอย่าเอาไปทิ้งเละเทะไม่ได้นะลูก
ใส่เลยไหม
รู้ไหม วันนี้ได้เท่านี้ก่อนต่อไปเราก็จะมีมากกว่านี้ เพราะว่าพี่หมิวกับน้องมุกทำงานใช่ไหมคะ
ว่างมากเลย
แล้วก็เราก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าทุกๆคนมีได้เหมือนเราใช่ไหม
แล้ว ใช่ค่
ใช่ค่ะ
ถ้าเราตั้งใจเนาะเก็บตังไปเรื่อยๆทำงานไปเรื่อยๆเหมือนกับที่พี่หมิวน้องมุกทำอยู่ใช่ไหมคะลูก
ะ ใช่ค่ะ
คลิปนี้หนูมีอะไรจะฝากบอกพี่ๆ FC มั้งคะ
ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่ติดตามพี่หมิวกับน้องมูนะคะจนมาถึงทุกวันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะพวกเราก็
ค่ะ ขอตัวลาไปก่อน
ขอตัวลาไปก่อนถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์กดแชร์
Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
เย้ Mew Mook Channel
เย้ เอาคืนดีกว่าเอาคืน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 